ฮะ พ่อของเธอเหรอ มีหนี้ท่วมหัวอยู่ด้วยสิ ไม่ใช่ว่าขายอวัยวะจนตายไปแล้วหรอกเหรอ อะ ถึงสถานีแล้วเหรอ รอกันนะเดี๋ยวรีบไป
เฮ้ย รู้สึกจะเรียกว่า Necromancer เห็นว่าเรียกผีได้ด้วยนี่หว่ากิ๊ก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 
ซาโตรุคุงซาโตรุคุง
เฮ้ยเฮ้ย ดูตรงนั้นดิ
จงมาด้วยเถอะ
คิดว่าจะเรียกผีได้เหรอวะ
อืม
ตอนนี้อยู่ข้างหลังเธอแล้วนะ
ป๊าป๊า หนูเหงา หนูหิวด้วย ช่วยอยู่ข้างหนูสิค่ะป๊าป๊า
งั้นสัญญานะ ห้ามหันหลังมาเด็ดขาด
นี่ป๊าป๊า แค่วันนี้ ช่วยอยู่ข้างๆจะได้ไหมคะ ฉันคิดมาตลอดเลยว่า อยากจะเดินทางแต่งงานกับป๊าป๊า
ยินดีด้วยนะกับการแต่งงานไอ แต่ว่า
จากความทรงจำของฉันที่ยังเหลือเล็กน้อยเกี่ยวกับพ่อ จะมีไฟเม็ดใหญ่อยู่แถวนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเด็กนี่ช่างไม่รู้อะไรเลย
ขอโทษด้วยจริงๆ ที่หลอกมาโดยตลอด ฉันเองก็มีลูกสาว ตอนนั้นอายุไล่เลี่ยกับเธอ พ่อที่แท้จริงของเธอยังมีชีวิตอยู่
ป๊าป๊าของฉันคือคุณ เพราะว่ามีคุณอยู่ข้างๆหนู ที่สามารถผ่านช่วงเวลาที่ลำบากมาได้ การมีคุณคอยช่วยหนูมาโดยตลอด เพราะงั้นไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ รักที่สุดเลยค่ะป๊าป๊า <laughs> เนาะ ช่วยฟังความเห็นแก่ตัวของลูกสาวคนนี้ได้ไหมคะ
ขอบคุณนะที่ทำให้มันเป็นจริง ไอ ฉันเองก็อยากที่จะเดินเคียงข้างกับลูกสาวแบบนี้เหมือนกัน ไอ สวยมากเลยละ ขอให้มีความสุขนะ
ขอบคุณนะคะ ป๊าป๊า